มันจำต้องทำไปแล้วเพราะถ้าไม่ทำเราก็อาจจะถูกด่าว่าได้ว่า คนพิการกำลังจะได้รับผลประโยชน์แล้วเรานิ่งเสียจนกระทั่งเสียไปหมดเลย ก็ก็ยอมรับผิดไปด้วยกันนี่แหละฮะ ว่าเราได้ทำผิดหลักการที่เราตั้งใจเอาไว้ คราวต่อไปก็อย่าให้มันเกิดขึ้นแบบนี้อีก จะไปเริ่มต้นเจรจากับองค์กรหน้าไหนในทำนองเดียวกับกสทชหรือจะเป็นกสทชอีกก็บอกว่าเราไม่อยู่ในฐานะที่จะมาตั้งตัวเป็นผู้แบ่งปันผลประโยชน์ในในหมู่พวกเราเองได้เราไม่ทำเราเป็นแต่ผู้ที่จะไปดีเฟนต์ผลประโยชน์ ไป ผลักดันให้เกิดสิทธิต่างๆของคนพิการ แต่เมื่อใดที่มันเกิดผลประโยชน์ขึ้นเราจะไม่ทำหน้าที่แบ่งปันผลประโยชน์นั้นเราไม่เอาแต่เมื่อใดที่เรายอมทำนะฮะเกิดปัญหาทุกทีครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับ ครับในส่วนของผมก็จะพูดถึงเรื่องเมื่อกี้นี้ ครั้งที่แล้วที่ไปประชุมอ่ะผมได้มีส่วนไปร่วมประชุมด้วย และผมก็เสนอในที่ประชุมให้ประธานรับทราบด้วยว่านะครับสำหรับผู้พิการที่ไม่ประจักษ์ สติออทิสติก แอล ดี เนี่ยนะครับแล้วก็จิตเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องมีผู้ดูแลไปในส่วนนี้ด้วย ได้พูดคุยในที่ประชุมและและที่ประชุมก็รับทราบประธานรับทราบด้วย แต่พอเมื่อกี้พอคุณรัฐพูดเงื่อนไขนี้มาอีกผมงงนะตรงจุดนี้ เพราะผมเสนอที่ประชุมแล้วไปดูบันทึกการประชุมได้โอเคหมดทุกอย่างเลยนะครับ
คืออาจารย์เสนอได้ฮะแต่กสทชเขาไม่รับข้อเสนออาจารย์นะคือกสทชเนี่ยเขาบอกว่าคนที่จะอบรมได้มีแต่คนพิการ ส่วนไปร่วมเนี่ยเขาตั้งธงกับเรามาตั้งแต่แรกเลยว่า เขาจะอบรมให้เฉพาะคนพิการ
ใช่ครับความหมายก็คือหมายว่า ผู้ที่ไปอบรมเนี่ยเป็นผู้พิการแต่เราเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับในส่วนนี้แต่ใช้งบนี่คืองบอยู่ในเด็กพิการนะครับในส่วนนั้นแต่ที่พูดเมื่อกี้นี้มันมันเหมือนกับว่า
ไม่มีใครติดใจอาจารย์
เออ
ครับ
มันเหมือนกับว่าให้เข้าคนเดียวคือผู้พิการ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์เข้าได้เข้าได้อาจารย์
แต่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองครับ
แต่ว่าเออไม่ใช่
คือคือแบบนี้ฮะเขาหลงจ้งให้อาจารย์น่ะ เออคือ
เขาไม่คิดอย่างนี้อาจารย์
เออคือคนหนึ่งสี่พันห้า ส่วนอาจารย์จะเอาผู้ดูแลเข้าไปร่วมด้วยอีกสองคนก็ไม่เป็นไร แต่ได้แค่สี่พันห้าเหมือนกัน เหมือนตาบอดเนี่ยจะต้องไปอบรมสี่วันเขาก็ไม่ว่าอะไร แต่คุณก็ได้สี่พันห้าเหมือนเดิม เราก็ต้องเราก็ต้องมานั่ง เคลียร์ว่าค่าวิทยากรโอ้เราต้องอบรมสี่วันไม่ค่าวิทยากรก็ต้องน้อยลงอะไรเงี้ย
อาจารย์อาจารย์เจยกมือแล้วขออาจารย์เจก่อนแล้วกัน
มาเมื่อกี้บอกว่าไม่พูดแล้วไง
อาจารย์เจบอกว่าว่าแล้วครับ ว่าจะเอายังไง สมาคมแต่ละประเภทโดยตรงกับสัญญาหรือว่าทางสภาจะทำสัญญาแต่ฝ่ายเดียว แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะต้องให้เงินแต่ละองค์กรองค์กรแต่ละประเภท เหมือนกับการแบ่งผลประโยชน์ก็เหมือนกันครับ สมมุติว่าอ่าหัวเรือจะเอาสามพันอ่าเท่าไหร่นะครับคุณรัฐ
สี่พันสาม
สี่พันสาม
สี่พันสามร้อยสี่พันสามสี่พันสามแล้ว ก็ตามที่อาจารย์มนเทียนพูดครับว่าสภารับเนี่ยดีกว่า ซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าสภาก็รับมา แต่ว่าในการทำงานร่วมกับหกองค์กร ผมเห็นทางไลน์อะครับ ก็เงียบกริบเลยครับ มีแต่ผมคนเดียวที่พูดพูดพูดนะครับ ปัญหามันคืออะไรอะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าความตั้งใจเนี่ยมีไหม หรือความต้องการมีหรือเปล่า ว่าว่าเราแบบกระตือรือร้นมีหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมเนี่ยกังวล
ยังไม่ถึงเวลาเผาเลย
กังวลถึงความเรียบร้อยว่าจะมีไหม
ยังไม่ถึงเวลาพูด
ผมก็เลยถามว่าเป็นไปได้ไหมให้สภาเนี่ยทำสัญญาโดยตรง สมมุติว่ากสทชทำสัญญากับสภาคนพิการแล้วจบนะครับตรงนั้น แล้วจากนั้นสภาก็ทำสัญญากับองค์กรแต่ละประเภท ก็ปัญหาของแต่ละองค์กรและสมาคมหูหนวกก็จะทำตรงกับสภาทำสัญญาร่วมแล้วก็เอาเงินมา สมาคมก็ทำเอง แล้วจากนั้นก็ส่งตามสัญญาที่กำหนดแบบนั้นจะได้ไหมครับ
ได้
ครับครับเดี๋ยวนิดนึงเจ้าหน้าที่แก้ข้อความหน่อย สี่พันสามร้อย คน แล้วก็ สี่พันห้าร้อย บาทต่อหัว เดี๋ยวไปบันทึกว่าสมาคมหูหนวกได้ สี่พันสามร้อย บาท เดี๋ยวเขียนผิด สี่พันสามร้อย คน แล้วก็ สี่พันห้าร้อย บาทต่อหัวนะครับอันนี้หนึ่งนะอันที่สองเนี่ยที่เขายังไม่ตอบไลน์เนี่ยเพราะว่าเขาเขาเขาถามเรื่องไอ้ตัวแบบสอบถามแต่นี้เขาคงเห็นว่านิ่งก็คือเห็นด้วยครับก็เลยนิ่งกันหมดก็มีอาจารย์เจที่เพิ่มเนื้อหาเข้าไปเรื่องแต่งสีอะไรเนี่ยผมอ่านหมดแหละแต่ผมจะตอบกันหรือไม่ตอบแต่ว่าเราคิดว่าแบบสอบถามเนี้ยมันใช้ได้แล้วเราก็ปล่อยไปตามนั้นส่วนที่อาจารย์เจสรุปสุดท้ายก็น่าจะเป็นตามนั้นคือสภาเป็นคนดีลกับกสทช แล้วก็สมาคมก็มารับช่วงทำงานต่อแล้วก็ทำตรงไปตรงมากันแล้วก็เรื่องแวดก็เดี๋ยวสภาก็ไปจัดการตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดนะฮะจะได้ทำงานได้เนาะแล้วอนาคตก็มาว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับบาทนะครับแค่เป็นบาทเดี๋ยวผิดนะครับโอเค
ผมขออนุญาตถามนิดนึงครับใน เอ็ม โอ ยู นี่คือเราสามารถเขียน เอ็ม โอ ยู เพิ่มเติมได้ไหมครับว่ากสทชเนี่ยทำ เอ็ม โอ ยู กับสภาคนพิการแต่ว่าสภาคนพิการเนี่ยก็ก็มีสมาชิกสามัญถาวรที่จะรับดำเนินการเรื่องนี้ได้แก่หกสมาคมครับโดยที่สภาคนพิการก็จะมีการ จ้างให้กับให้ให้ให้หกสมาคมนี้ดำเนินการต่อนะครับ
ไม่กสทชเขาไม่รับทราบ เขาไม่รับทราบเรื่องนี้เขาไม่ต้องรับเขาก็จะไม่รับผิดชอบ คุณจะเขียนยังไงก็แล้วแต่แต่ก็ไม่ไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของกสทชที่จะมารับทราบเรื่องนี้
เพราะอย่างนั้นก็คือเราก็ทำได้แค่ว่าเรามีสัญญาจ้างระหว่างสภาคนพิการกับสมาคม
เพราะว่าประเด็นที่อาจารย์เจถามเนี่ยเราก็พยายามคุยกับกสทชเหมือนกันว่าที่จะจะขอเปลี่ยน หลักเกณฑ์ เอ็ม โอ ยู เขาเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าของเขาบอร์ดเขาจะแก้ยากเราก็เลยไม่ได้แก้
อาจารย์เจนะครับ ผมเห็นด้วยกับคุณรัฐนะครับที่ว่าให้เขียนไปเลย เพราะว่า
ได้
ตอนที่ทำสัญญาเนี่ยกับกสทช สภาคนพิการจะได้เจอเอกสารที่ระบุว่าห้ามจ้างต่อ ตรงนี้แหละครับก็จะติดปัญหา จะต้อง เอ็ม โอ ยู ทำความเข้าใจและข้อตกลงให้เข้าใจตรงกันก่อนครับ ว่าต่อไปเนี่ยเราทำสัญญากับกสทชเขาจะได้ทราบว่าสภาคนพิการเราจะมีการจ้างต่อ
อ๋อเพราะในสัญญาเขาอาจจะเขียนห้ามจ้างต่อ
เขามีแบบอย่างนั้นเหรอ
ยังยังไม่เห็นแบบคือตอนนี้ยังไม่ทำ เอ็ม โอ ยู เลย
คือถ้ามันมีแบบแบบนั้นก็ต้อง
อาจารย์เจบอกว่าผมเคยเห็นครับเคยเห็น
ไม่อ่านก็มีนะ
เพราะว่าสมาคมก็ทำสัญญากับกสทชแต่ว่าผมไม่มีเวลาที่จะตรวจแบบละเอียดแต่ว่าต้องลองเช็คครับกับกสทชดูนะครับลองเช็คดู
รับอ่านก็มี ไม่เออรับอ่านก็มีไม่ให้จ้างต่อ
ไม่รัฐต้องไปเจรจาแบบที่รัฐพูดอะ ว่า สภาจะ ทำ เอ็ม โอ ยู โดยให้เครือข่ายของสภา
มอบหมายวิธีว่าทำ
โดยโดยโดยมีหกสมาคมเนี่ย
รับมอบหมายไปดำเนิน
รับมอบหมายไปดำเนินการ
ไม่จ้าง
รับมอบหมายเป็นสมาชิกอะรับมอบหมาย
เพราะเราในฐานะสมาชิกเราเอาข้อบังคับที่เราเป็น
ดูดูให้ดีอย่าอย่ามีคำว่าไม่ห้ามจ้างต่อแล้วกัน
แต่ถึงเวลาจริงก็ไปทำสัญญาจ้างไม่ได้อาจารย์
ไม่ดูอย่าให้ให้มีคำว่าห้ามจ้างต่อ
สองเร่งแล้วก็เป็นมอบหมาย
พี่สมาคมก็ไม่โกงสภาหรอก
ดังไป
คือถ้าเขียนแบบรัฐเนี่ยสมาคมอาจจะต้องมาจ่ายรัฐต่ออีกรอบนึง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือการมอบหมายที่อาจารย์เขียนพูดใช้คำนั้นถูกแล้ว
หาช่องเลย
อย่าจินตนาการเยอะเดี๋ยวทำงานไม่ออก
โอเคเนาะมี พอสมควรแล้วนะมีประเด็นไหมครับ